แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับมาชมสิ่งดีๆจากทางไทยเบฟครับวันนี้นำเสนอในตอนที่ชื่อว่าสืบสานพิธีไหว้ครูดนตรีไทยครับไปรับชมกันเลยครับ
พิธีไหว้ครูดนตรีไทยเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทางวัฒนธรรมดนตรีที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งโบราณ สื่อถึงความกตัญญูกตเวทีที่ศิษย์มีต่อครู โดยการเคารพบูชา ระลึกถึงพระคุณครูผู้ประสิทธิ์ประสาทความรู้
พิธีกรรมไหว้ครูมีความสำคัญในหลาย ๆ มิติเลยนะครับ โดยหัวใจของพิธีไหว้ครูแล้วนั้น คือการเคารพ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน การเป็นศิษย์การเป็นครูนั้นในอดีตนั้นมันไม่ใช่แค่เรื่องของการให้วิชา แต่มันคือเรื่องของการให้ชีวิต การที่จะเป็นศิษย์เป็นครูกัน ไม่ว่าจะนานแค่ไหน ก็เป็นกันชั่วชีวิตครับ
พลังความเชื่อ ความศรัทธา และขั้นตอนพิธีการไหว้ครู ครูผู้ประกอบพิธี เพลงหน้าพาทย์ที่วงปี่พาทย์บรรเลงประกอบในพิธี และความตั้งใจมั่นในการระลึกถึงการบูชาครูของศิษย์
ผมจัดไหว้ครูเป็นปีแรกครับ แล้วก็ต้องมีครูบาอาจารย์ให้ระลึกถึง มันเป็นอาชีพที่หาคนทำยากนะครับ คือผมก็จะสืบทอดต่อไปเรื่อยๆ จน ยันรุ่นลูกรุ่นหลาน ถ้าเขาสนใจผมก็ ผลักดันเต็มที่ครับ
ดนตรีไทยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพลง มันยังรวมไปถึงเรื่องของเครื่องดนตรีคำว่าวัฒนธรรมนั้นนะมันคือวัฒนะมันคือการเคลื่อนไหว มันคือการดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ มันคือวัฒนธรรม เช่นที่เราเห็นในวันนี้คือการที่เราเป็นศิษย์ที่มีครูต่างๆ เหล่านี้จะทำให้เรานั้นมีความหมายมากยิ่งขึ้นในการที่เราจะทำอะไรต่อไปในอนาคตครับ
ไทยเบฟร่วมสืบสานและต่อยอดวัฒนธรรมดนตรีไทยและประเพณีไทยอันทรงคุณค่าอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน